เราเกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมีปรับปรุงความคิดคำพูดและการกระทำให้บริสุทธิ์ความคิดที่ดีได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามขึ้นมากมายในโลกเราจะเห็นว่าสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นก็เริ่มมาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆคือความคิดในใจของเราก่อน เมื่อคิดบ่อยๆภาพแห่งความคิดนั้นก็ชัดเจนขึ้นเจนกระทั่งก่อให้เกิดเป็นคำพูดและการกระทำตามมาอย่างเช่นมนุษย์ในสมัยก่อนไฝ่ฝันว่าอยากจะบินได้เหมือนนกก็คลุ่นคิดหาวิธีการต่างๆนานา,นาคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกพอสักวันหนึ่งจะต้องเดินทางไปในอากาศให้ได้ และในที่สุดก็ได้ประดิษฐ์เครื่องล่อนลูกบอลลูนเรือเหาะและก็มีการพัฒนาเรื่อยมาจนกระทั่งมีเครื่องบินเห็นไหมจาว่าเมื่อคิดบ่อยๆไม่ช้าก็จะประสบความสำเร็จเบื้องหลังความสำเร็จนั้นมีความคิดที่แจ่มใสเป็นพื้นฐานด้วยกันทั้งสิ้นเพราะบุญเป็นศูนย์รวมแห่งความสำเร็จทุกอย่าง บุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสําเร็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในขุททกาณิกายธรรมบทว่าถ้าบุคคลพึงทําบุญพึงทําบุญนั้นบ่อยๆพึงทําความพอใจในบุญนั้นเพราะว่าการสั่งสมบุญทำให้เกิดสุข บุญเป็นเครื่องชำระใจให้สะอาดบริสุทธิ์เมื่อบุญเกิดขึ้นในใจจะทำให้ใจใสสะอาดบริสุทธิ์คุณภาพของใจก็จะดีขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นใสสว่างขึ้นบุญมีลักษณะเป็นกระแสะแห่งความบริสุทธิ์ไหลามารวมอยู่ในกลางกายของเราตรงตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด รวมเป็นดวงกลมใสๆเรียกว่าดวงบุญซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดความสุขและความสำเร็จในชีวิตถ้าดวงบุญโตใหญ่มากเราก็บริสุทธิ์มากความสุขความสำเร็จในชีวิตก็จะมีมากเพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งสำคัญใครจะพูดเก่งจะทำอะไรเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าไม่มีบุญแล้วก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าหากมีบุญแล้วทุกอย่างก็สาเร็จหมดเลยชีวิตในปัจจุบันท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจไม่เพียงแต่เราจะมือถึงใจถึงตาถึงทุนถึงหรือทีมถึงแค่นี้ก็ยังไม่พอจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีบุญถึงด้วยถ้ามีบุญแล้วทุกอย่างก็จะสำเร็จหมดดังนั้น บุญจึงเป็นหลักเป็นประธานในทุกๆสิ่งว่าเราอยากจะประสบความสาเร็จอยู่เสมอเสมอเราก็จำเป็นจะต้องมันทำบุญบ่อยๆเหมือนน้าฝนที่หยดลงมาเทเะหยดยังสามารถเติมตุ่มให้เต็มได้บุญที่เราได้สั่งสมบ่อยๆสักวันหนึ่งก็จะเต็มเปี่ยมได้ดังนั้นบุญเป็นเรื่องใหญ่สำหรับทุกชีวิต พระพุทธองค์จึงได้สรงสอนให้เราหมั่นทำบุญบ่อยๆอย่าเบื่อหน่ายในการสั่งสมบุญบารมีและให้ทำความพอใจในการทำบุญก่อนทำก็ดีใจปีติใจในขณะทำก็ให้เลื่อมใสใจเป็นบุญเป็นกุศลล้วนๆทำความเลื่อมใสในพระรรรมตรยัยเมื่อทำบุญแล้วก็ให้ปลื้มใจระลึกนึกถึงขลาดใด ก็มีแต่ความสุขความเบิกบานเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกวันอย่างต่อเนื่องเพราะการสั่งสมบุญเป็นเหตุนำสุขมาให้เช่นเรื่องของพรามคนหนึ่งผู้มีความเกื้อกูลต่อพระภิกษุสงฆ์มีอยู่วันหนึ่งพรามได้มายืนอยู่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าตรู่มองเห็นพระภิกษุ ท่านออกบินธบาตในยามเช้าเดินผ่านหนทางที่เป็นสนามหญ้าชายจีวรของพระท่านเปียกน้ํำค้างที่อยู่ตามยอดหญ้าพรามคนนี้ก็คิดว่าจีวรของพระท่านถูกน้ํำค้างแล้วสกปลกเราก็จะต้องเอาจอบไปไดยหญ้าที่รกๆทำทางให้พระท่านเดินได้สะดวกวันพร่งขึ้น พระามจึงถือจอบไปถางหญ้าที่หนทางนั้นให้เป็นลานกว้างเดินได้สะดวกเมื่อภิกษุทั้งหลายเดินผ่านมาที่บริเวณนั้นเห็นว่าเป็นลานกว้างดีท่านจึงจัดห่มจีวรพรามเห็นชายจีวรของพระรูปหนึ่งลาดลงไปกับพื้นดินมีอรอยเปื้อนฝุ่นจึงคิดว่าเราจะหาทรายมาเกลี่ยพื้น จะได้ม่มีฝุ่นอีกและได้นำทรายมาเกลี่ยลงตรงนั้นต่อมาพราหมณ์ก็สังเกตเห็นว่าก่อนที่พระท่านจะฉันพัตตาหารแต่ถูกแสงแดดส่องร้อนจนเหงื่อไหลออกมาจึงคิดว่าเราจะสร้างมนดบเพื่อกันแดดให้พระท่านแล้วก็ได้สร้างมนดบอย่างปราณีสวยงามพอรุ่งขึ้นอีกวันฝนตกแต่เช้า พระามเห็นจีวรของวิสุเปียกน้ําเพราะว่ามนดบนั้นมีขนาดเล็กเกินไปฝนจึงสาดเข้ามาได้จึงคิดว่าเราจะสร้างศาลาให้พระตรงนี้เสรยเลยพอสร้างเสร็จแล้วถึงคราวฉลองศาลาจึงได้เป็นนิม,มนต์พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแล้วได้ถวายสังฆทานเมื่อเสร็จภารกิจแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาบุญต่อพรามณ์ได้ความเป็นผู้ฉลาดในการทำความดีสั่งสมบุญทีละเล็กทีละน้อยเพิ่มขึ้นทุกๆวันจนกลายเป็นบุญใหญ่แล้วได้ตรัสว่าธรรมดาบัณฑิตทั้งหลายย่อมทำบุญบ่อยๆแม้จะทำทีละเล็กทีละน้อยแต่ควรทำบ่อยๆ เพราะสามารถกําจัดมลทินของตนได้เหมือนช่างทองกําจัดสนิมทองฉะนั้นพอจบพระธรรมเทศนาพรหมามก็ได้บรรลุธ,ธรรมเป็นพระโสดาบันมหาชนทั้งหลายที่มาฟังธรรมก็ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในมีพระรตนไตรัยเป็นที่พึ่งดังนั้นพวกเราก็ไม่ควรประมาท ในการทำบุญแม้เพียงเล็กน้อยให้มันสั่งสมบุญบ่อยๆนะจ๊ะทุกครั้งที่เราได้ทำความดีไม่ว่าจะเป็นการทำทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาจะเกิดกระแสทานแห่งบุญขึ้นในกลางกายชำระใจของเราให้บริสุทธิ์เมื่อกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ใจจะได้หยุดนิ่งเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในบริสุทธิ์เป็นชั้นๆเข้าไปเบื้องต้นจะเข้าถึงดวงธรรมที่มีลักษณะกลมเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็จะเข้าถึงดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุต ดวงวิมุตติญาณทัศนะจะเข้าไปพบกายภายในแต่งแต่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายรูป,ปรพลมกายอารูปรพลมและกายธรรมไปตามลำดับเพราะฉะนั้นต้าหากว่าใครอยากจะได้มาหากุศลอยากจะเป็นผู้ที่มีบุญมากๆใจตั้งติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตลอดเวลา บุญก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่หากพอเรารักบุญจริงๆก็ไม่ควรมีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขในการปฏิบัติธรรมถ้ามีบุญน้อยความสุขความสําเร็จก็มีน้อยถ้ามีบุญปานกลางความสุขและความสําเร็จก็มีปานกลางถ้ามีบุญมากความสุขความสมบร็จก็มีมาก บุญนี้เป็นเรื่องที่เราประมาทไม่ได้นะจ๊ะมีอยู่จริงๆเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อแต่ว่าเราสัมผัสได้โดยใจและสามารถเข้าถึงได้เราจะเห็นบุญได้เมื่อเราเข้าถึงกายธรรมเห็นได้ด้วยธรรมจักขุของพระธรรมกายแต่เราทำบุญแล้วเราก็จะได้เห็นบุญเลย เป็นกระแสใสใสบริสุทธิ์เป็นดวงสว่างดวงบุญตรงกลางกายนี้สว่างมากลักษณะคล้ายดวงธรรมแต่คุณสมบัติไม่เหมือนกันซึ่งจะเป็นเหตุให้เราได้สมบัติทั้ง3คือรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติหรือได้มนุษยสมบัติเทิพสมบัติและนิพพานสมบัติบุญจะเป็นบอ่อเกิดแห่งสมบัติทั้งส รูปสมบัติเป็นอย่างไรรูปสมบัติก็คือเราจะได้รูปร่างที่งดงามแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้มีอายุไขยืนยาวเป็นร่างกายที่เหมาะสมต่อการสร้างบาร,รมีจริงๆจะประกอบกิจกรมารมอะไรก็เหมาะสมงดงามเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของมหาชนทรัพย์สมบัติก็คือเราจะได้เป็นเจ้าของโภคทรัพย์ทั้งหลาย จะเข้าถึงฐานะแห่งความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและบรมเศรษฐีมีทรัพย์และไม่หวงแหนไม่ตรนีแต่ใช้ทรัพย์เป็นมีทรัพย์ไว้เพื่อสร้างบาร,รมีเพื่อเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติคุณสมบัติก็คือความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดปฏิพานไหวพริบใช้ได้คล่องแคล่วเชี่ยวชาญทีเดียว คือทั้งหล่อทั้งสวยทั้งรวยและก็ทั้งฉลา,าดด้วยสมบัติทั้ง3เกิดขึ้นได้ด้วยบุญที่อยู่ในกลางกายบุญจะปรุงแต่งให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเราดึงดูดความงามดึงดูดทรัพย์ดึงดูดความเฉลียวฉลาดพวกพ้องบริวารสิ่งต่างๆที่ดีๆก็จะดึงดูดมาพร้อมกันหมดเลย เป็นสิ่งที่อยู่ฉากหลังความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงมนุษย์สมบัติก็คือเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสมบัติอะไรที่เยี่ยมที่สุดในโลกมนุษย์เป็นสิ่งที่จำเป็นสาหรับมนุษย์เราก็จะถึงพร้อมด้วยสมบัติของมนุษย์เมื่อเป็นชาวสวรรค์ก็ถึงพร้อมด้วยสมบัติของสวรรค์คือทิพสมบัติเมื่อถึงคราวหมดกิเลสก็ถึงพร้อมด้วยนิพพานสมบัติ สมบัติของนิพพานมีแต่ความสุขล้วนๆเป็นเอกันตบรมสุขสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือเลยสมบัติทั้งสามเหล่านี้ได้มาด้วยบุญเท่านั้นบุญเกิดจากความดีที่เราทำด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวน,นาเพื่อให้ใจเราใสาสะอาดบริสุทธิ์จริงๆกันไปยิ่งปราศจากความโลภความโกรธความหลงเท่าไหร่ บุญก็ยิ่งมากยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์จะปรารถนาอะไรก็ได้ทั้งนั้นได้จนกระทั่งไม่อยากจะได้อะไรเลยอยากจะอยู่ในกลางของกลางอย่างเดียวหยุดนิ่งในกลางของกลางเข้าไปเรื่อยๆมุ่งหาที่สุดในกลางของกลางเข้าไปเรื่อยๆเลยดังนั้นศูนย์กลางกายตรงนี้สำคัญนะจ๊ะสำคัญมากๆเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามส่วนไหนของโลกก็ตาม ต้องระหนักถึงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแห่งบุญให้มากๆในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพปรนนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกาย